สวัสดีครับผมออฟครับ
ดีค่ะ เอิญค่ะ นี่คือรายการฟุตปริ้น
นี่คือรายการ Footprint
หลังจากที่อยุธยาล่มสลายซากอิฐซากปรักหักพังที่เหลืออยู่ที่อยุธยาก็ไม่ได้หมดคุณค่าไปนะคะ อิฐพวกนั้นอ่ะยังเดินทางต่อจากอิฐเก่ากลายมาเป็นเมืองใหม่ที่นี่ที่กรุงเทพมหานคร
หลังจากเราเสียกรุงให้กับอังวะหรือพม่าไปแล้ว อิฐของอยุธยาก็ไม่ได้ถูกทิ้งร้างเปล่าๆเมื่อรัชกาลที่ 1 สร้างกรุงเทพ พระองค์ก็ได้ทรงมีพระราชดำริให้ขนอิฐจากอยุธยาจากกำแพงจากป้อมจากข้างในอยุธยาในเกาะเมืองที่เสียหายจากสงครามนั่นนะฮะเอามาใช้บูรณะสร้างเมืองใหม่อิฐจากเมืองเก่าถูกขนมาสร้างเมืองใหม่ ตอนนี้เราเพิ่งเดินพ้นเขตวังหลวงมา
ใช่อยู่หน้าศิลปากร
ใช่ครับมหาลัยศิลปากร วังท่าพระ วังท่าพระ
วังท่าพระ
ก็คือที่นี่เคยเป็นวังเก่ามาก่อน
แล้วท่าพระ
ท่าพระเป็นท่าที่เรียกว่าท่าพระก็เนื่องจากสมัย ต้นรัตนโกสินทร์มีการชักพระจากสุโขทัยมาขึ้นที่ท่าที่นี้
อ๋อ
ก็เลยเรียกว่าท่าพระ มีชื่อหนึ่งก็คือเรียกว่าท่าช้าง
อืม
ก็คือเป็นที่อาบน้ำ เป็นที่อาบน้ำหลวงของช้าง
แต่ที่เราจะไปก็คือเราจะไปที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
จะไปธรรมศาสตร์ถูกต้อง เราจะไปดู กอง เรียกว่าอะไรดีไม่ใช่กองดิแนวกำแพง โบราณ ที่ยังเห็นหลงเหลือให้เราอยู่ แต่ตอนนี้อยู่ใน พื้นที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
ตอนนี้เราอยู่ที่ธรรมศาสตร์แล้วนะคะ
เป็นธรรมศาสตร์วิทยาเขตท่าพระจันทร์
ท่าพระจันทร์ใช่แล้วแนวกำแพงอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างในโรงอาหารใต้คณะเศรษฐศาสตร์
ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นอะไร
ก็
มันเข้าไปดูได้ใช่ไหม
ถ้าดูได้คืออยู่ข้างๆเวลาเรานั่งกินข้าวอยู่โรงอาหารคณะเศรษฐศาสตร์เนี่ยกำแพงก็อยู่ข้างๆเขาเลย
อ๋อ เราสามารถดูกำแพงได้กินข้าวไปได้
ดูได้ ใช่
แล้วเราเดินเข้าไปดู
ไปเอิ้นนำทางเลย
อยู่ในโรงอาหารเลยอะ อย่างนี้เด็กธรรมศาสตร์เขาก็เห็นกำแพงกันจนชินแล้วเด็ก
ถูกต้อง นี่ครับนี่คือแนวกำแพง
อ๋อนี่ไง กำแพงวังหน้า
ใช่เป็นแนวกำแพงวังหน้า
แล้วอันนี้คือมันสร้างตั้งแต่ยุคไหนอ่ะ
ก็ตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์พร้อมสร้างกรุงเทพอะตอนที่ธรรมศาสตร์บูรณะแล้วก็เจอแนวกำแพงแล้วก็เจอปืนใหญ่ด้วยตรงแนวกำแพงก็คงจะมีป้อมปืนอะไรอย่างงี้ด้วยแหละ
อืม
แต่ก็ไม่เห็นตอนนี้ก็เห็นแต่กำแพง
ตอนนี้เราอยู่ที่ป้อมพระสุเมรุถนนพระอาทิตย์แล้วนะคะ
ก็คือเป็นป้อมที่สร้างในสมัยต้นรัตนโกสินทร์สร้างพร้อมกับอีก14ป้อมที่สร้างเพื่อเป็นที่ป้องกันพระนครจากข้าศึกเป็นป้อมปืน
เหมือนกับป้อมเพชรที่อยุธยาปะ
ใช่ใช่คือการใช้งานเหมือนกันแต่ละลักษณะป้อมจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าป้อมพระสุเมรุจะเป็นป้อมที่มีการยกชั้นขึ้นอย่างที่เอิญเห็นอยู่เนี่ยเห็นไหม
อืม
จะมีเป็นยกเป็น2ชั้นข้างบนน่าจะเป็นแบบหอสังเกตการณ์อะไรอย่างเงี้ยก็รับอิทธิพลจากตะวันตกการก่อสร้างอะไรอย่างงี้มาข้างหลังผมนี้ก็คือ เป็นแนวกำแพง ส่วนหนึ่งที่ต่อออกมาจากตัวป้อมพระสุเมรุซึ่งเป็นป้อมที่สร้าง1ใน14ป้อม ที่ล้อมรอบเกาะรัตนโกสินทร์ตอนนี้เหลือเพียง2ป้อมป้อมพระสุเมรุคือ1ใน2ป้อมนั้นนะครับ เราจะ ไปบริเวณวัดบวรนิเวศวิหาร แต่เราจะไม่ได้เข้าวัด เราจะไปดู สิ่งก่อสร้างที่ทำจากอิฐเก่า สมัยตั้งแต่สร้างกรุงเทพเลยก็คือสร้างตั้งแต่ปี2526พูดผิด เป็นสิ่งก่อสร้างที่สร้างตั้งแต่ปี23 2326
2326
อ่า
2526นี่มันพศนี้ปะ
ใช่ก็คือ
25
2326ก็คือหลัง ตอนหนึ่งสถาปนากรุงเทพ1 ปี สิ่งแรกๆที่พระองค์สร้างก็คือสร้างกำแพงเมืองสร้างป้อม
อืม
แล้วก็ขุดคูน้ำล้อมรอบ
รอบกรุงเทพเลยเหรอ
รอบเขตที่พระองค์จะกั้นเป็นเขต นั่นก็ว่าเขตที่อยู่อาศัยของเป็นศูนย์กลางการปกครองอะไร
อ๋อที่เขาเรียกว่าเกาะรัตนโกสินทร์
ที่ใช่ถูกต้อง
คือมันเป็นเกาะจริงๆเหรอ
ใช่ใช่เอิญพูดถูกเลยที่เรียกว่าเกาะรัตนโกสินทร์ ที่เรียกว่าเกาะก็คือนั่นแหละมีแม่น้ำล้อมรอบ คือรัชกาลที่ 1ก็ทรง รับรูปแบบมาจากอยุธยาเลย
อืมแบบเดียวกัน
แบบเดียวกันคืออยุธยาก็จะมีแม่น้ำล้อมรอบทุกด้าน ที่เราจะไปก็คือจะเป็นกำแพงส่วนหนึ่งแล้วก็ มีประตูใหญ่เข้าเมือง
ประตูเดิมเลย
ที่เหลือ เป็นประตูเดิมเลย แต่บูรณะแล้วนะแต่ว่าที่ตั้งเดิมเหมือนเดิมบูรณะจากของเดิม ตั้งแต่รัชกาลที่ 1เหลืออยู่ประตูเดียว
นี่เราเดินจะมาถึงแล้ว
ใช่แล้วคือตอนนี้เราอยู่ เรียกว่าด้านหน้าหรือด้านข้างของวัดบวรเนี่ยแหละครับแต่ว่าเราจะไม่ได้เข้าไปที่วัดกัน เราจะมาดูสิ่งที่อยู่ตรงข้ามวัด จะมีกำแพงก็ต้องมีประตู สิ่งนั้นก็คือประตูแต่ว่าไม่ใช่ประตูช่องขุดที่เรา เห็นแบบประตูเล็กๆคนเดินลอดได้อะไรเนี่ยแต่นี่ประตูนี้เป็นประตูใหญ่ ขนาดใหญ่สูงหลายเมตร ซึ่งเหลืออยู่ที่เดียว ที่นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งที่ เป็นเห็นเป็นแนวกำแพงที่ยาวกว่านี้ ประมาณ100 เมตรแล้วก็ มีป้อมอยู่อีกป้อมหนึ่งก็คือเป็นหนึ่งใน2ป้อมที่ยังหลงเหลือจาก14ป้อม และที่สำคัญที่ตรงนั้นมีชุมชนเก่าแก่อยู่ เป็นชุมชนที่มีอายุเป็นร้อยปีอยู่คู่กับพระนครมา ตั้งแต่พูดง่ายๆตั้งแต่สร้างกรุงเทพเลยก็ว่าได้
ที่นั่นก็คือ
ที่นั่นคือป้อมมหากาฬ เดี๋ยวเราก็เดินไปอีกตามแนวถนนพระสุเมรุมาเลยฮะก็จะไปถึงป้อมมหากาฬ
โอเค ไปเดินต่อ วันนี้วันเดิน
วันนี้เป็นวันเดินแห่งชาติ
วันเดิน นี่เดินมาไกลฉันเดินมาไกลเหลือเกิน
จบตอนนี้เราเดินประมาณเกือบค่อนเกาะรัตนโกสินทร์
จริง
ได้ครึ่งเกาะแล้ว
อยุธยาก็เดินนะ
<laughs> แต่อยุธยาเราไม่ได้เดินต่อเนื่องขนาดนี้ใช่ไหม
แต่นี้มันต่อเนื่องมาหลายชั่วโมงแล้วนะ
ก็คือที่ตลอดเวลาตอนหน้าของเราที่เราเดินเนี้ยคือเรากำลังเดินอยู่ตามแนวกำแพงเก่า
ก็คือเลาะกำแพงเกาะไปเลย
ใช่ เราเดินมาถึงแล้ว
ใช่เราเดินมาถึง
แต่เราขับอยู่ตรงกลางไปเราเดินมาโบกแท็กซี่
เราก็มาถึงแล้ว
<laughs> แล้วก็มาถึงแล้ว
ไหนบอกว่าจะเดิน
ตรงนี้คือสะพาน ตรงนี้คือสะพานผ่านฟ้าลีลาศ
ลีลาด ผ่านฟ้าลีลาด
ใช่ที่เราได้ยินบ่อยๆนี่ในหนังพีเรียดก็ได้ยินเยอะ
อ้าวมีเหรอ
ก็แบบ หนังสมัยจอมพลปอะไรอย่างเงี้ยก็เคยได้ยินแบบคนก็จะมาสังสรรค์ มาเต้นลีลาศกัน
อ๋อผ่านฟ้าลีลาด
ใช่แต่ฟ้าลีลาศลีลาศนั่นก็คือการเต้นลีลาศนั่นแหละ
เต้นลีลาด เพิ่งรู้นะเนี่ย
แต่ว่า อันนี้จะไม่เกี่ยวกับ ลีลาศหรืออะไร ก็คืออย่างที่บอกไว้แล้วว่าที่นี้เราจะมาดู สถานที่ที่ก่ออิฐ ก็คือป้อม หนึ่งในสองแห่งที่ยังหลงเหลืออยู่ แล้วก็จะมีแนวกำแพงยาวประมาณ100 เมตรที่เหลือเป็นแห่งอีกแห่งหนึ่งและที่สำคัญที่นี่ก็มีชุมชนเก่าแก่อยู่ด้วย นี่ก็คือป้อมมหากาฬนะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงบริเวณหลังป้อมมหากาฬซึ่งบริเวณนี้สมัยก่อนจะถูกเรียกว่าชานพระนครชานพระนครก็คือเขตรอยต่อระหว่างคลองกับ เขตตัวเมืองโดยมีกำแพงกั้นอยู่ ถ้าเอิ้นจำภาพแผนที่อยุธยาได้ไหมที่แผนที่อยุธยาที่ชาวฝรั่งวาด
อ๋อจำได้จำได้
อะไรเงี้ย ตรงรอยต่อระหว่างกำแพงกับแม่น้ำอ่ะจะเห็นว่ามีพื้นดินอยู่
ข้างนอก อ่า
พื้นดินตรงนี้จะเป็นที่ที่คนสามัญชนมาอาศัยอยู่
อืม
นอกจากตั้งบนพื้นแล้ว บนผืนน้ำตรงริมคลองหรือริมแม่น้ำก็จะมีการตั้งเรือนแพอยู่ พวกเจ้านายอะไรอย่างนี้ก็จะ มีตั้งบ้านเรือนของเจ้านายอยู่ข้างในกำแพงพระนคร อันนี้ก็คือแนวกำแพงเมืองเก่าของกรุงเทพที่อยู่สภาพสมบูรณ์ที่สุด ยาวประมาณ100 เมตร ยาวกว่าส่วน ตั้งแต่ยาวตั้งแต่วัดราชนัดดาจนถึงวัดเทพธิดารามเลย ข้างหลังกำแพงก็จะเป็นชุมชนป้อมมหากาฬอยู่นะครับ ข้างหลังของผมนี่ก็คือ ชุมชนป้อมมหากาฬ
เขาทำเป็นพิพิธภัณฑ์อะ
ใช่เขาตอนนี้เขาสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิต และนี่ก็คือชุมชนป้อมมหากาฬ เป็น ชุมชนแห่งสุดท้ายที่อาศัยอยู่บนชานพระนคร คือถ้าเราไปดูรูปภาพเก่าที่ถ่ายจากสมัยร.5 หรือร.4 อะไรอย่างนี้ ก็จะเห็นว่าบริเวณนี้จะมีบ้านเรือนตั้งอาศัยอยู่ แสดงว่าจะมีการตั้งบ้านเรือนอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว อาจจะมีตั้งแต่สมัยตั้งกรุงเทพพอกรุงเทพเลยก็ได้ อันนี้ก็คือชุมชน ชานพระนครแห่งสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่ ซึ่งชุมชนป้อมมหากาฬแห่งนี้แล้วกำลังเป็นประเด็นเป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์อยู่ เกี่ยวกับการถูกได้รื้อเพื่อพัฒนาเป็นสวนสาธารณะของกรุงเทพมหานคร
และนี่คือเรื่องราวการตามรอยอิฐทั้งหมดของเรา จากอิฐก้อนเล็กๆ ได้พาเราออกเดินทางและหาความรู้ ซึ่งได้ออกมาหลายประเด็น เราได้รู้ว่ากว่าจะได้อิฐแต่ละก้อนต้องผ่านขั้นตอนและใช้เวลามากมาย ในสมัยอยุธยา สิ่งก่อสร้างทั้งวัดและพระราชวังส่วนใหญ่ก็ถูกสร้างมาจากอิฐ เมื่อได้รับรูปแบบศิลปกรรมตะวันตกเข้ามา อิฐก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการก่อสร้าง จนถึงเรื่องราวของอิฐที่ใช้สร้างป้อมและกำแพงเพื่อป้องกันในยามศึกสงคราม จวบจนวันสุดท้ายของอยุธยา และเมื่ออาณาจักรอยุธยาล่มสลายลงแล้ว ก้อนอิฐก็ยังถูกส่งมาสร้างเมืองใหม่อย่างกรุงเทพมหานคร ทั้งหมดนี้เป็นเพียงบางส่วนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของอิฐ หรืออิฐในประวัติศาสตร์ ซึ่งหลงเหลือเรื่องราวให้เรานั้นได้ไปตามร่องรอย แล้วมาร่วมเดินทางกับพวกเราได้ใหม่ในคราวหน้า สวัสดีค่ะ